มีใครเคยมีปัญหาช่องคลอดฉีกขาดขณะมีจึกๆไหมคะ ถ้าพูดเรื่องนี้มันมีหลายปัจจัยมากเลยค่ะ แบ่งได้เป็น 2 อย่างและจาก 2 ปัจจัย การฉีกขาดของช่องคลอดก็จะมีได้ 2 แบบค่ะ อย่างแรกก็คือแบบที่ฉีกขาดนิดๆ พวกนี้จะมีอาการแสบ มีอาการเลือดออกได้บ้าง ขณะเวลาเข้าห้องน้ำหรือบางคนเจ็บตลอดเวลาค่ะ แต่พวกนี้มันก็จะหายได้ภายใน 2-3 วัน และถ้าเป็นแผลมันก็อาจจะมีเมือกหรือว่านำไปสู่การติดเชื้อได้ด้วยค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือถ้าฉีกขาดมากๆเนี่ยเลือดมันจะไหลไม่หยุดเลย แบบนี้ก็อาจจะต้องไปโรงพยาบาลทำการเย็บแผลด้วยซ้ำส่วนสาเหตุก็หลักๆ ก็จะมีอยู่ 2 แบบค่ะ อย่างแรกก็คือเทคนิคไม่ค่อยดีค่ะ เพราะว่าการที่จะฉีกไม่ฉีกตรงข้างๆ มันจะมีต่อมที่สร้างเมือกค่ะ แล้วถ้าเมือกมันแห้ง มันก็มีโอกาสเสี่ยงมากในการฉีกขาด จะต้องมีการกระตุ้นอารมณ์ให้ดีๆก่อน และถ้าหากกระตุ้นไม่ดี ท่าที่เสี่ยงมากที่สุดก็คือท่าคว่ำค่ะ และอย่างที่ 2 ก็คือสภาพร่างกาย สารหล่อลื่นมันจะถูกสร้างได้น้อยลง ในคนที่กินยาแก้แพ้ กินยาต้านซึมเศร้า คนที่มีความเครียดเยอะๆ หรือว่ากินน้ำน้อยๆ พวกนี้ก็จะเสี่ยงมากกว่า ถ้ามีปัญหาก็แก้ที่ต้นเหตุค่ะ แล้วถ้าไม่ได้อีกปัญหาพวกนี้ลูบริแคนก็ช่วยได้ค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปเนอะใจเย็นๆ